มื้อนี้ต้อง กลับก่อน สายสายสายเจาะบ่สำเร็จ สายน้ำก็ต้องกลับคือกัน เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคน มาบัดเห็นเพิ่นแบกท่อเยิงเยิงอยู่เป็นหยังการพี่น้องเนาะ คือว่ามาเจาะน้ำเจาะในพี่น้องเอ้ยเป็นจังได อ่า บ่สำเร็จบ่มื้อนี้หรือว่าจังไดพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นแต่เพิ่นแบกท่อไปบ้านเอื้อเพ็ญพี่น้องเอ้ย อ่าที่ น้องสมโอกำลังหลอดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ห้องน้ำห้องในกำลังขุดยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าให้เพิ่น ลงมือทางอยู่ใช้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม มามาบุญหาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย นี่ ทอ สิกลับแล้ววะอ้าย เป็นยังน่ะ แล้วเรียบร้อย
ยังเสียมค่ะ
เสียมขาด
แม่น
ยังบ่ได้จังเม็ดซ้ำ ได้สิบเมตร โอ้
โซ่เข้าข้างแล้ว
โชคบ่เข้าข้าง
มันแห้งพอดีแต่บ่เฮิงมันนะสิบเอ็ด
ฮะ
สิบสองโมงอย่างแล้ว
บ่ เป็นนี่ไดนั่น
โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดี
โดยสบายดีเด้ อเนาะ
สบาย
สบายดีเออ
กลับเลยติ
กำลังสิเคลื่อนย้ายบ่
กำลังสิย้าย
อ่ากินข้าวกินน้ำนะบ่นี่
อืม
อืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ว่าสิได้เมื่อแต่เว้น
โอ้
เจาะลงในจังเม็ดเลยนะ
ได้เท่าไรเพิ่น
สิบเมตรอ่ะบัดนี้เสียมอยู่ใช้บัดนี้ อยู่ในข้างล่างพู แล้ว
ได้ทิ่มเลยได้เนาะ
ขึ้นแล้วเอ็นอะไร
แล้วเฮ็ดเฮ็ดวิธีไดนี่น่ะมันเราต้องเจาะหูใหม่บ่
ต้องเริ่มใหม่เลยบาดนี้
เออ
เริ่มใหม่
เจาะใหม่เริ่มใหม่เลย
มันก็เคยเป็นเนาะมันแนวอยู่พื้นดินเนาะจะเคลียร์อะไร
อืม
แม่ตาบ่เห็น
อืม
อ่า
เจาะลงไปจักสิถึกอย่างแน่เนาะ
แม่นเนาะ
อ่าสึกทองคำมุนขึ้นมาใครอยู่แล้วพี่น้องเนาะอันนี้
<laughs>
มาเจาะมาถึกได้แนวแข็งแท้
อันนี้เพิ่นนั้นได้หลายหุ่นบ่จักเห็น
ฮะ
บ่
ใจอยู่
ได้บ่ได้บ่ ได้จะก้อนนะทองคำนะ บ่ได้
มันกับ น้ำในแห่เบิ่งก็คือสิมี
อื
อืม
ม เฮาเอาไปฮ้อนครึ่งเอานี่คิดว่ามีอยู่บ่
จังว่าเพิ่นวิเคราะห์เบิ่ง
บ่
อืม
เราต้องมีผู้วิเคราะห์เบิ่งทองคำมีบ่ติ <laughs> บ่ธรรมดาเลยอ้ายเพิ่นเนาะ
เออ
ให้ให้หม่องเจาะเจาะอยู่ใช่น่ะ ก้นรถนั่นบ่ อืม
เพิ่นวิเคราะห์น้ำในดอกอันนั้น
โดย
เว้าพะโลเพิ่นซื่อ
อืม
อ่าอ่าอ่า
โดยไปใส่เขาไปเบิ่งและอันสิเคลื่อนออกตัวนี้เลยบ่ ไปใส่เนาะไปติดรถติดรางออกเดียวว่าจันบอกเพิ่นเองดอกบ่เตียง
อืม
เอ่อประมาณจักมื้อก็
ว่า
หัวหน้าเพิ่นนัดประมาณสองสามมื้อเนาะ เพื่อเฮ็ดเสียมแล้ว
อืม พอดีได้อสะพวกเฮาลงมาแต่เหนือเนาะ
เพื่อ อ
เพราะว่ามื้อือื่นน่ะสิขึ้นไปเซโปน
ม
น่ะ
เอามาเตียงก็สิไปคือกัน เอ่อ
พอดี
เพราะว่าเจาะ
แม่น
เจาะมื้อนี้บ่สำเร็จเนาะ
เอ่อ
อืมเสียมหักพี่น้องเอ้ย
เสียมฮัก
อ่า
<laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เริ่มใหม่เท่านั้นแหละ
เจ็บขาด
เสียมขาด
เสียมขาด
พุ่นละวิชาการเพิ่นทางหลังหั่นละเพิ่นว่า
อ่า
ขาดขาดอันตัวหัวแน่เนาะ
อะไร นั่นแหละ
แม่นละหัวเจาะ
มาเบิ่งอยู่หั่น
อ๋อ
ขาดคาเลย
โดย หัวอันใหญ่ๆบุ้มมันเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แทงบ่ค้ำนี่ได้หัวนะ
ไอ้กูครับอีก
แพงกว่าคำอีก
เอาเพชรจัว
อ๋อ
มันเป็นอันเด็กเฮ็ดเนาะ
เพชรจักเท่าไรเม็ดอยู่ในนั้น
บ่
อ๋อโธ่
อ๋อ เฮาเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่เบิดเทื่อละจักอันหมื่นนี่น่ะเสียมนี่ บ่แพงบ่
ว้าวใส่กันพี่น้องเนาะ เออเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย
ใช้ใช้ อันนี้รถรถแกน้ำ
แม่นรถน้ำอ่ะนะ
นี่รดน้ำ
รถน้ำเฮ็ดได้เอาเมื่อบ่นี่
ปลานี่แล้วนี่
ป้าไปเบิดรถนี่บ่
บ่ปลาแต่นี่แล้ว
เออ
มอบให้บ่เตียงอยู่นี่
เลย
โอ้นี่บ่จุดเพิ่นน่ะ แม่นละ
อืม
น้ำข้าวโจโลบาดที่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอยู่นี่ก็น้ำคาจรอน
อืม
เออ
เพราะว่าน้ำเพิ่น ชำระเงินทองอะไรต้องปลาให้เพิ่นเบิ่ง
อืม ลงไปรถหักคอรออยู่นี่เนาะ
แม่น
ตายพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่รอดรอบนี้
อืม บัดนี้เขาต้องย้ายมานี่บ่
แม่นประมาณแถวๆนี้แหละมีอยู่
แต่แถวนี้มีอยู่เนาะน้ำเนาะ
อืม
สายเดียวกัน
ใกล้ๆกันนี่
ปัญหานี่น่ะเจอตลอดอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อ่าบ่แม่นว่าแต่แต่หนึ่งเทื่อเดียว
มันก็โดนๆเทื่อนึงเขาเจอตลอดโอ้โหมันก็ออกโตแล้วนะไหวเนาะ
บ่ไหวบ่
มันลุยเหียนไปเรื่อยๆแล้ว
อืมอันดินนี่คือสิแม่นดินหมักอันนั้นเนาะดินมันว่า หยังอันว่าอัน ก้อนใหญ่ๆนะ
ดินไข่เป็ดไข่ไก่อะไรมันมุ่นมา
อ่า
ก้อนเป็นหน่วยขาวๆ
แล้วเนี่ยบ่งามนี่
เพิ่น
เด้
เป็น
วดมาเนาะอันนี้หัวทองคำ
ก้อน โอ้เพราะเพราะ
พ่อดินแข็งแล้วสินี่เนาะ
แม่นดินอันนี้มันแบบว่ามันแข็งแรงเด้ มันเป็นก้อนกลุ่มๆเนาะ
แม่น
มันเฮ็ดอันนั้นมันเลย
ตายคักแบบนี้พี่น้องเลย
ตีตีมาเฮ็ดให้เขียมหัก
เออ
เอาเอา กำลังสิเคลื่อนย้ายพี่น้องเอ้ย
ทีมที่สองแล้วตัวเองเห็นหัวขาด
ฮะ
ทีมบอโก้กับหัวขาด
อืมหัวเสียมขาด
โตเจาะของอัน
คาหลุมจอรอพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเด้ เจาะสามบ่อเรียงกัน
อ่า เลย
แล้วก็ขาดคือกันบ่มื้อนั้นก็
บ่ขาดอยู่หลักสิบสองอัน บ่อนเขาขายคันมักเบ่งทางหน้า
อืม
โดย
เลย
โอ้อันนั้นขาดตั้งขาด สิบปลายเมตร
อืม โดยอันนี้ก็ขาดสิบเมตรเนาะ
เมตร
คำว่ามันวิดดินตัวนี้ได้ก็คือสิไข่เนาะ
อันยังบ่ได้บอกบ่เตียงเพิ่นบ่
อ่า
ยังเนาะ
บ่ได้มีเบอร์เพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่ได้คู่เลยแหละมีแต่
บ่มีเบอร์ซ้ำ มีแต่อ้ายน้อยคนเดียวเนาะ
อ๋อ โดย
เดี๋ยวแจ้งกลุ่มอีกพี่น้อง
คืออันว่า มา
จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะนี่เนาะ
มานี่แบบว่า หัวหน้าเพิ่นรับงานเนี่ย
โดยบ่เป็นหยังเนาะมื้อหน้ามื้อในว่ากันใหม่เด้อ
เพิ่นมาเองเด้เนาะ เบอร์โทรหยังเพิ่นก็บ่ได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะมัน
นี่แหละมีแต่เบา
เอ่ออุบัติเหตุ
เบิ่มแล้วเราบอกว่าต้องเอาจุดนี้จุดนี้
เอ่อแต่ว่ามันสุดวิสัยแล้วพี่น้องเนาะ
อื
แล้วก็แจ้งเบิ่งมันก็
ม โดยโดยโดยเนาะ เอา กลับพี่น้องไอ้บ้านนี้ หวนคืนกลับก่อนมื้อนี้ เสียมหักคาหูจอรอพี่น้องไอ้เนาะ เจาะสายเจาะมื้อนี้ต้อง กลับก่อน สายสายสายเจาะบ่สำเร็จ สายน้ำก็ต้องกลับคือกันบาทนี่ อ่าเอามาทางเดียวท่านได้เบิดซ้ำเนาะ เบิดเบิดเบิดจากทางแนวน้ำนะ
เที่ยวหนึง
เออ
บริสองถัง
โดย หากเบิดสองทาง
นั่นแหละ
อ่าโดย
เอา
เอาเอาเนาะมื้อหน้าจังมาใหม่ อีก สามสี่มื้อเพิ่นเพื่อเพิ่นเฮ็ดเสียมพี่น้องเนาะ มันเป็นดินนั่นว่า ไข่ไก่เพิ่นว่าดินนั่นน่ะเฮา มาก่อเขื่อนน่ะดินแห่นั่นแหละพี่น้อง
ไฟ
อ่า
ไฟจะอ่อนแล้วนี่
โดย
คันเบิดรอบติดเรื่องใหม่
<laughs> น้ำนี่มันตั้งไว้นี่พี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่า บ่สำเร็จมื้อนี้เนาะ เมื่อแหละพวกพี่น้องเอ้ย คอนตรวจเมื่อ อันนั้นห้องน้ำพี่น้องเนาะ เอาเอาสัตว์
มีอะไรก็ภาคพังน้ำพวกเพิ่นนี่แหละอันนี้ก็เพิ่นว่าบ่เป็นหยังหรอก
โดย
พอเพิ่มมาบ่เป็นหยังหรอก
อ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่าทางน้ำ โดยโดยเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเอาไว้มื้อหน้าพุ่นแหละหลังจากอันน่ะมาจาก เซโปนพุ่นแหละเนาะทางทีมงานเฮาก็ ว่าสิเดินทางมื้ออื่นเนาะไปเก็บการเก็บงานเก็บเวียกทางนั้นก่อน จังสิ หวนคืนมาพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่แดดอบอ้าวอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ เอา มา หัวฟังนี่ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮึบ อาโต อึบ โอ้มันเพิ่นก็ยังถอนบ่เบิด อ่า เอาพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่ขนาดมันเพิ่นนี่ก็ได้ อ้าโตเนาะเอาเอา ไปพี่น้องเอ้ย มาหาทางลุงเบิ่มกันพี่น้องเนาะ ได้คือนั่งโกโซอยู่พี่น้องเอ้ยรอรอถ่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอ่า โอ้ ลุงเบิ่ม เนาะ
โดย โดยสบายดี
ยังยังเจ้าก็ได้
โดย
อ่า
สบายดีเจ้า
เนย เบิดบ่ลาบซีนน่ะ
ยังอยู่ไหนเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ไปแม่ไปกินน้ำเพิ่น
เอาคือว่าเห็นลาบแต่หึง
เอาลาบเพิ่นกะเนาะลาบหลายเนาะอาจารย์
หืม
น่ะเพิ่นกำลังขั่วอยู่ไหนเซลอยู่
อืม
ดีแล้วสักข่อยชื่อปิ้งไก่มาสมทบอยู่
โอ้ยฉันสิกินไปแล้วเดี๋ยว
บ่ ลาบ
ไปชัน
ลาบเลือดบ่
ไป ลาบเลือดบ่แม่นลาบเลือดนอนเพียเพิ่นนอนเพียบ้านเฮานอนเพีย
นอนเพี้ย อ๋อ
อืมใช้เสือบุญเปิด ไปอยากเข้ากันได้นี่
อ๋อ
โดย
เนาะ ไปไปไปใส่พี่น้อง
ขออนุญาตตัดคลิปก่อนแป๊บนึง
โดยโอ้ของน้ำของในเพิ่นกำลัง ดำเนินการก่อพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่เบิ่งก่อนนะมันแน่นนะบ่
เฮ็ดได้
อ่านี่เลยพี่น้องเนาะ อ่า เรียบร้อย ของน้ำเพิ่น กำลังเริ่มลงมือ พอดีอมป้อยอยู่พี่น้องเลยคัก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  อ่า
โอเค
ไปสันอ่าเขาก็ซื้อ
มาขอแจมน้ำก่อน
ตำ มากินอยู่พี่น้องเนาะ มาว่าพ่อลาบชิ้นก็นำเลยนะเนาะว่าจัน <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาเอาเนาะเจาะทีมงานสายเจาะกับเมื่อละเอาท่อเอาไว้นี่นะพี่น้องเอ้ย เสียมฮักพี่น้องเอ้ย เสียมฮัก เนาะ เอาเอา เฮ้ย ลงมือแล้วบ่
สบายด
เบีอสบายดี
โอ
เนาะเฮ้ยเป็นได้ประตูอัดน่ะ
้
ปาโตโอ้
สบายดี
ฮึบต่ำ ฮึบต่ำ
อ่าขอกินน้ำในอยกว่าเขานะ
มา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 
อ๋อโตเอาสบายดีเด้อทางนี้
ผมกำลังได้นี่ อ๋อเด้อนี่
แกงขี่อันน่ะเล็ก
แกงขี้เล็กแกง
แกงก้อยหอย
กับก้อยหอย
ก้อยหอย
อืมนี่อันนี้บ่จันมีแนวมาแจม
สมทบ
อ่า
อืม
มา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 เอาพี่น้องเอ้ย
มีส่วนร่วมเนาะ
บ่ได้มาแต่จัวได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่
อืม
มีแต่ตำเจียวกับ
อ่า
หัวใจบ่
นี่นี่นี่ อ่า ข่อยก็สิมากินน้ำชื่อก็อายกันได้เนาะ
อืม อืม เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
ก็เลยชื่อ ส้มตำมาแจมมื้อนี้
อืม
ตำทั่ว เฮ้ยตำแตง
ตำแตง
ตำแตงแพงจิต
อ๋อตัว
อืม
โอ้ รูปหล่อรูปหล่ออีกเลย
อ่าปิ้งไก่
แต่แต่
เฮ้ย เฮ้ย จ่าเลยมาเลยเพ่นจ่าเลยหัวเด้อเออ
เจะด้วยเจะด้วย
โอ้ปิ้งไก่
อ่าปิ้งไก่ บาดหาด
โอ
อืม้
โถ
บาดใจ
เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเนาะ
อ่า
ทางอาจารย์เพิ่นมักคือหยังแกงขี้เหล็ก
บ่
อ่า
อืม
เอาเอา
เอ้ยเพ่นกินแล้วบ่เอ้ย
กินนะบ่เจ้ากินนะบ่
กินเลย
กินยังเจ้านะ
แซ่บนัวแล้วอาจารย์เอ้ย
กินตาม
ตำ
ไปหอย
แม่นสิบ่เบื่อบ่ดอกืบ่เบื่อดอก
อ ม เป็นไงคักบ่ประตูใหม่นอนคักบ่
จวดจวดจวด
หักอยู่
นอนเจ็บใจบ่ หืม อืมนี่ประตูวัดจันทร์พี่น้องเลย
เราเจ็บท้องเถื่อได้แต่เช้า
เป็นไงตำตะปู
หัวตำนี่กับตำนี่
หัวตำ เออ <laughs> เป็นโทษน่าจะ มากออกว่าจัน อ่าหัวตำสองเทื่อแล้วว่ะ
บ่ได้เบิ่งเองอะแหละ
อืม โดยโดยเอาเอากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่ะมา
เอาสะเนาะ กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยมามาน้องปูปลามา
ได้ ได้
บ่วงอะไร
กินน้ำบ่ บ่อยากบ่
ได้ได้ หาบวงไม่ได้
อืม
บวง อ่านี่เด้อน้องมีไข่มาเจมน้ำ
โดย
ตำแตง
อืมก้อยหอยใส่หมูแดงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บเลย
หอยยังอันนี้บ่บ่ลี
อืม
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ชาวนาง ชาวนาง
เอา
ไปบอกพระเจ้ายาแล้วบ่ได้เว้าหยังไป
อ่า
อืม
ไปบอกไปฉันคอยบอก
ปอโต เพิ่นมาเบิ่งดวงเบิ่งลาวอีกเด้อ
ลูกจะไม่ลูกเฮิมจะหายคอยนะ
อ่า
บ่แม่น
ฮะ
อืม
เออบ่ได้เบิ่งยังวันนี้
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
คนนี้คนนี้วันนี้หนีไป
เพิ่น
อ่า
เพิ่นมาเบี้ยเพิ่นมันมาดินเพิ่นอยู่นี่ดิ
หมอตะบนจ่ายความเล่นลูกเฮา
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งดิน
โอ้โอ้ โดยโดยโดย
ทำโคตรออกคนเรียกเราคนลบโลก
เอาเนาะ อ่าเพราะว่า
มึงลองมึงก่อนอัน
มา คนแถวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นเราเรายาแล้วพี่น้องเอ้ยเรื่องอันน่ะเบิ่งดวงเบิ่งหยังเนาะอันตรายต่อชีวิตตัวเองพร้อมได้เรื่องนี้
อืม
อย่า
แม่นบ่ เพราะว่า
มันรวยเนาะ
มัน
คน
ถ้าว่า
แต่ก่อนวันหนึ่ง
เอฟ ซี เพิ่นก็เว้ามาอยู่เด้ อ่าเว้าผิดเว้าถูกโลดบางเทื่อเนาะ
แม่น
อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยปิดบ่มีแล้วสำนักบาดนี่ เนาะ เอากินข้าว
กินข้าวมาบ่บุญกินไหมเบิดเลย
เอาบ่ยากดอก ให้วันจันทร์กินอิ่มก่อน
อืม
ต่อรองให้วันจันทร์ได้นี่นะ
อืม
อืม
ดีแล้วเราจับกล้อง
อ่า
เราบ่จับเราเฮ็ดใน
เบิดอันนี้นะ
เบิดก้อยหอยเจ้าน่ะสองคำ
อ่า
อืม
เราเฮ็ดนี่บาทเดียว
เอาเลย
อ่า
เอากินก่อนจับท่านแหละ
อ่า
นั่งคือบ่เอาจอบให้บาโวยันเขาอ้ายเนี่ยมัน
อ่า มา
งามกว่าล่างเนี่ยลูก
อ่า
เออคือล่างได้งาม
เฮ้ยได้ได้น้องหน่อยน้ำไอ้เอามาให้แล้ว
อ่า อ่า
บ่เป็นหยัง
เอาเอา
มาเด้อมานั่งเบิ่งคำเข่าไอ้นี่
เออมาเบิ่งนี่มาเบิ่งมาเบิ่งบ่จันกินนี่เห็นบ่บ่จันกินนี่
ปั้นเข่าก็รอคือคนนี่แหละ
เออ หน้าเละๆคือคนแหละ <laughs>
อยากกินอยากเค็มแน่บ่าว
เออ อ๋อลุงเฮิมบ่ลาบนี่ บ่ มือโปร
มันโผล่เลย
ไปแล้ว
ปาโต
เบิ่งสี
เมื่อกี้นี่เพิ่นใส่น้ำปลาเมื่อกี้นี่
อืม
เบิ่งสีผิววะพี่น้อง
เออแบบเดียวกันเลย
อ่า
แซ่บเลย
<laughs>
แซ่บเลย แต่เช้าผมได้เนี่ย
อืม
เออ
ขวางไว้
ขัวเลย
อืม
เช้านี่ซอยจุเช้า
ปรุงตั้มเนาะ
ฮะ
อืม
เอาจับกล้องอยู่นี่เบิ่งเพิ่นกินก่อนบ่อยู่ อืม
เคยเห็นมืด
จำเพิ่นเลยนะ
บ่ให้กินก่อนแล้วนะต่อรองให้ซื่อหรอก
ต่อแล้วก่อนหาเป็นสองบาทเนาะ
อ่า
เป็นตัวอย่างเนาะ
สองคำ
สามตัวหนึ่งบ่
อืม สามต่อหนึ่งนี่เขากินไก่ถ่านก็ได้นี่ อ่าบรรเทาชีวิตไว้ก่อน
โอ้มาสังเกตไปกินอาหารดีดอก
อืม อืม แซ่บดีปิ้งไก่วันธาตุกับพี่น้องเลย อืม
ยังอยู่
ไป
เอาพี่น้องเห็นรถสีเหลืองมา รถไฟเด้พี่น้องบัดนี้ โอ้เจ้าแม่เจ้าของดินพี่น้องเนาะ ไผเด้จะเป็นโชคดีบัดนี้ เนาะ ของดินมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ
ได้รถบ่ได้เอาขี่มาบ่ เจ้า
ยังก็
อืม
เจ้าบ่ขี่มา
บ่ค่อยบ่มี
อืมขายแล้ว
ขายแล้ว
อืม ขายแล้วพี่น้อง
บ่ค่อยขายแล้วเราขี่มาเมื่อนั้นนั่นรถรถผู้เฒ่า
รถประจันขายเรียบร้อย รถปะเท้า
มือได้รวยเนี่ยก็สิซื้อใหม่นะจัน
แล้ว อืม
โดย
มือได้รวยแน่นอนพวกเรา
อ่าโอ้เออเป็นกับเจ้าเจ้าอยู่นะ
เอาไล่พูดอะเนาะ
เออมือได้เฮารวยไปแล้วจะซื้อได้
อืม อืม
อ่า
ว่าเลยมีแสนหนึ่งไปซื้อมาหนึ่งเอายังค่ะ
อืม มากินข้าวกันพี่น้อง
แม่น
ถ้าได้รวยเลยเนาะเออจะซื้อ
โอ้ข้าวฮ้อนอุ่นเลยเนาะ
เอื้อยเอื้อยเอื้อยนี่หนึ่ง
บ่ไอเพนหนึ่งบ่นี่
เออแต่เอาตักใส่ตักใส่แล้วมันห่อนเลย
ป้าปุ๊เบิ่งกินข้าวไอเพนกันพี่น้องเอ้ย
กินโลนาเข่านี่บ่ยากก็เอื้อยนะ ทำทำมาเมาเซ่เลยเซ่เลยสิลูกจะมานอนน่ะนอนอย่าง
อืม มา
สามมือยังมาตื่นได้วินหัว
อืม อืม คัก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 ชิ้น อ่าบอดี้พี่น้อง
ไปซื้อสมตำมากิน
แกงผักเล็กเนาะ
บอดี้ ฮะ เฮาบ่มักอัน
แกงผักเล็กบ่ได้กินหลายปีเลย
เออ
เฮาบ่มักแกงขี้เหล็ก
เพิ่นออมมาไม่เอื้อยได้หันกิน
อืม
คอยมัก
ผู้บ่าวผู้บ่าวได้หันบุญ
อืม
คอยมักจูบก้นจูบปากอีก
อืมมันมันออกได้บ่
ห่วง
มักจูบปากได้ก่อนนะ
อืมอืม
ปากกับ
ถ้าว่าถ้าว่าบ่จูบนี่มันบ่ออกเนาะ
หมอก
บ่ออก
จูบปาก
มันต้อง
จูบปากก็จะมักจูบปากหอยแน่เนาะ
อืม
เออมันยังวันหลายพี่น้องเลย
อยู่ใจคือกันในแมลงวัน
ของธรรมชาติ
อืม
โอ้ยนั่งกระเทนมเหียเนาะ
อืม
ลิงน่ะจะมาเป็นได้จะบ่ได้เบิ่งวันนั่งกระเทนมเนี่ย
อืม
เหียหมด
อืม
โอ้ ฮะ กินข้าวนำกันพี่น้องเนาะ อ่ะจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดฮอดใช้แล้ว ของน้ำ
เอ้ยตรงนึง
อืมตั้งแต่เช้าบ่นั่นน่ะ
กอ กอสาบ
สวยแล้วสวยแล้ว
แล้วก็ไม่ได้บัดนี้ยังได้เนาะ
ยัง
ไม่โค้งบ่
โค้ง
ได้เอา โอ้ยเชือก
เดี๋ยวก็ก่อนนะเนาะ
โอ้ยเชือกน้อยเอาเชือกเชือกมาก่อนจะได้ตั้งวงกบอีก
อืม
อืม
ต่อฝั่งนึงก่อน
เป็นห้องเดียวบ่
แมน
ต้องห้องเดียวแล้ว
อืม
ห้องน้ำบ้านเฮา อืมอืม เนาะเดี๋ยวพี่น้องไปกินข้าวกันมานี่ เนาะ แซ่บๆทั้งนั้นเลยมีไข่ปิ้ง ก้อยหมักหอยเชอรี่ลาบชิ้นลุงเฮิมแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กบาวดี ปิ้งไก่บะจัน
เจ้าอันแกงเองบ่ หรือว่าซื้อเอา
นั่นน่ะมันไอ้ใหญ่นั่นเราเอามาให้
ไอ้ใหญ่
ทำไง ไอ้ใหญ่ผู้หน้าตรงหน้าเราเนี่ย
โอ้เราแบ่งมาให้
อืมเอาแบ่งมาให้
อืม อืมอืมอืม
เคยดึงเคยกันกับ
โอเค
เอื้อยเนี่ย
อืม แล้วก็มาอยู่ที่เราก็มีหมู่มีคู่ไว้น้อยเนาะ
แม่น
อ่า หมู่คู่เรามาเล่นน้ำพี่น้อง
ตัว คนงามเนาะ
แบ่ง อ่า
คนงามคนหน้าตาดีใช่ใช่ก็มี
แม่น เอาเอาสำหรับพี่น้องขอตัวกินข้าวกันมาเลยเนาะอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็
มาเด้อมาเด้อ
อ่ามาเจอทางอัน อ่า สายเจาะเนาะ
แม่น
เสียมหักค่าหูพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยกลับแล้ว เอาท่อหยังมาไว้ที่เอื้อเพ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจักสองสามมื้อเพิ่นสิมาเนาะ เพิ่น
แม่น
หักคานบ่แม่นหยังได
ฮะตามต่อบ่
หักคานน่ะบ่แม่นหยังตามหักเข่ง
ตามหักเข่งบ่
แม่น
อ๋อ
อืม
หักเข่งใหญ่เด้นี่
อืม
ทุกข่อยขุดขุดอันรุมของน้ำก็จะมีหักเข่งอยู่น่ะ
เฮ้ยลงไปสิบเมตรนี่ยังสิฮอดพุ่นอยู่บ่
โอ้โหได้หักเข่งเนาะ
อืม มัน <laughs> สิบเมตรบ่ท่วมอันพุ่นบ่เนาะ ยาวได้สิบเมตรน่ะ เจ้าก็เว้าหักมันลงปานนั้นเจ้าก็
มันยาวเลยมันอยู่พุ่นเนาะมันอยู่ไกลเด้
อืม อืมๆข่อยยอมเจ้าก็ได้ใช่บ่ได้นี่
เพราะว่ามันอยู่ไกลมันแทงมาดีเลย
อืม
แทงดีไปดี
บ่
อืม
เอามันต่ำอยู่สิบเมตรผู้บัดนี้ต่ำมาขี้หินน่ะ
แจ้งบ่เตียงก่อน
อ่าแจ้งมาเตียงรู้เนาะบางเทื่อเราไปอันนะครับอันนั้นน้อง สมโอไม่พอแห้งแล้วเนาะเผื่อไปกลับไปส่งอีกโทรบอกเราก่อนไปว่าอ่าโมฆะแล้วมื้อนี้
แม่น
เนาะทางอันว่า ทีมสายเจาะมันก็บ่มีเบอร์พี่น้องเอ้ย เนาะ ใจเย็นลูกพี่
โอ้เพิ่น
นะ
โอ้ย
เพิ่นได้มาเผาอยู่นี้
โดยอ่ะเนาะ
ประกาศข่าวเด้อทั้งสายเจาะ
อ่า
ของน้องส้มโอเพิ่น ได้
หวนคืน
พากันอพยพเมื่อแล้วมันเสียมหักคา
อ่า
<laughs> บอกทางบ่เตียงเด้อทางนี้เพิ่น
โดย
คนเข้าของเมื่อเบิดแล้วเนาะ
แมนแมนเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยเนาะไปแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนสบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนเนาะบ๊ายบายไป
เอาเฮ้ย จอ